กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel อีกเช่นเคย วันนี้เป็นเกม Etheria Restart นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้มาจากค่าย เอ็กซ์ ดี Game นะครับ แล้วก็ MaDeS เนี่ยจะมาแนะนำตัวละครนะครับสำหรับผู้เล่นที่เริ่มเล่นวันนี้หรืออนาคตนะครับ รวมถึงอนาคตอาจจะมีเซิร์ฟสี่เซิร์ฟห้าเซิร์ฟหกเซิร์ฟเจ็ดเซิร์ฟแปดขึ้นมา เริ่มต้นเนี่ยเราจะหาตัวอะไรดีที่เป็น เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ หรือตัว R หรืออะไรต่างๆนะครับ MaDeS จะไกด์ในคลิปคลิปนี้ให้ทุกคนได้เริ่มเล่นอย่างสบายใจอ่าโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลย วันนี้ MaDeS จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่ MaDeS ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะ หากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหา Emulator เล่นเกม Android บน พี ซี MaDeS ขอแนะนำ LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ ซึ่ง MaDeS เนี่ยก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วสำหรับ LD Player ตอนนี้ก็มีเกม เอส ดี Gundam G Generation ที่ MaDeS ได้เล่นอยู่นะครับ ก็เล่นบน แอล ดี แล้วเยี่ยมเลย ถามว่าเกมอื่นมีไหมก็มีนะครับ เกมอื่นก็จะมีพวก Ragnarok ก็มี Summoner War นะครับ Sky Arena เนี่ยก็มีเหมือนกัน อาร์ โอ วี นะครับ Fate ก็มีเช่นกัน แล้วก็มีของ Seven Knights ถือว่าเยี่ยมเลยก็มี eFootball ด้วยนะครับ อีกมากมาย ซึ่งเป็น Emulator ที่ MaDeS ใช้แล้วก็อยากแนะนำบอกต่อครับ ผมบอกเลยว่าเร็วขึ้น แล้วก็ลื่นขึ้นใช้ได้เยี่ยมนะครับ ตอบสนองเร็วขึ้น frame rate สูงขึ้น เล่นเกมได้อย่างราบรื่น LD Player ครับผม มาอยู่ที่หน้า tier list ของเว็บ Private นะครับ .gg ก็สามารถไป research กันได้นะทุกคน เออ เว็บนี้ดีจริง อ้างอิงข้อมูลใช้ได้เลยนะครับ MaDeS ก็ดูเว็บนี้เป็นหลักเวลามาอ่าน skill ดู build ดูตัวละครใหม่ๆนะ แบบ real time มีปรับกันขึ้นลงนะ โอเคสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ต้องการเข้ามาเล่น Etheria Restart นะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ Turn Based สนุกมากนะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ พี วี พี ลงด่าน Aurora Doki Doki Automaton อย่างเงี้ยครับ หรือจะดันเชล Union Boss อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับ ผู้เล่นที่ต้องการเริ่มเล่นอ่ะ คุณต้องเข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่าเกมเป็นยังไงนะครับ เกมนี้เป็น turn based มันก็ต้องมี ดี พี เอส มีตัว debuff มีตัว support แล้วก็ sustain นะครับ เออจำไว้ อ่ะ ตัว ดี พี เอส อ่ะ เริ่มเล่นนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำ ดี พี เอส หรือตัวอะไรต่างๆนะครับ ดี พี เอส ผมก็อยากให้มีตี้ถิงด้วย ตี้ถิงเนี่ยเป็นตัว ดี พี เอส ที่ช่วยคุณได้เยอะมากก็คือตัวนี้นะครับอ่าตี้ถิงตัวนี้ได้เลย ไปที่ไหนก็ได้ครับ ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นออโรราตัวรอมาตอนนะครับดีบอสกริลก็ใช้ได้อยู่เชลครับเชลนี่คือช่วยมาเยอะนะครับ พี พี ก็ยิงแรงอยู่นะแต่มันยิงเป้าเดียวนะครับ พี พี ก็อาจจะแบบไม่ได้โหดแบบเวอร์วังเท่ากับตัว เอ โอ อี เช่นเมสไซอาหรือจะเป็นแบบโรซ่า ราหูอะไรพวกนั้นนะครับผมไม่แรงขนาดนั้นหรอก แต่ว่า PVE มันช่วยคุณได้ดี ถ้าพูดถึงแบบตัว SR เริ่มต้นก็อาจจะเป็นแบบตี้ถิงแหละ แต่ถ้าเราไปฟิลเตอร์ดูนะครับเราฟิลเตอร์เฉพาะเริ่มต้นนะ เอา SSR ก่อนนะครับ อ่ะ SSR ก่อน unit อ่ะตัวละครที่อยากให้มีนะครับหนึ่งก็คือตัวแรกเลยก็คือลิลลี่ครับ ผมอยากให้มีลิลลี่มาก ๆ เพราะว่าลิลลี่เนี่ยเล่นได้ทุก content เป็นตัว support ที่คุ้มค่ามากๆหนึ่งเอาไปเล่นกับทีม DoT ได้ เอาไปเล่นกับทีม DPS จ๋าได้นะครับ ดี พี อะไรคือเก่งหมดเลย skill หนึ่งเนี่ย เวลาเราตีไปใช่ไหมครับ ตัวที่มี Twin Trig จาก skill สองเขาจะออกไปช่วยตีเป็น assisting นั่นเอง ตัว skill สองของลิลลี่เนี่ยก็มีเพิ่ม speed ครับ แล้วก็ได้เอ่อในส่วนของ Twin Trig ให้กับตัวที่เราเลือกเออ skill สามเนี่ย เวลาเราใช้ไปใช่ไหมมันก็จะ cooldown skill อีกฝ่าย แล้วก็ตัวที่มี Twin Trig นะครับ จะรี cooldown skill หมดเลย รวมถึงเชลด้วย เป็นตัว support ที่เล่นได้กับหลายทีม เล่นกับเมสไซอาร์ก็เก่ง เล่นกับเอ่อเซด้าก็เก่ง เล่นกับตี้ถิงก็เก่งเล่นกับใครก็เก่งหมดเลยครับเอตัวที่เป็นแบบเอ่อโรซ่าก็เก่งเหมือนกัน เป็นหนึ่งในตัวที่ดีมากๆนะครับ เล่นกับทีม DoT ก็ได้ เล่นกับซาเนียเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ เวลาลิลลี่ตีธรรมดาไปแล้วซาเนียมี Twin Trig นะครับซาเนียก็ออกไปตี skill หนึ่งแล้วแปะ DoT สองอันเนี่ยป่าป่าป่าไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นตัวแรกที่ผมอยากให้มีใน SSR นะคือลิลลี่ครับลิลลี่สามัญประจำบ้านกล้าพูดครับคือบางคนอาจจะบอกมิโอแต่ผมมองว่าลิลลี่ครับลิลลี่นี่คือเป็นตัวที่ใช้ดี ส่วนลิงโหลเนี่ยอันนี้เป็นตัวแจกฟรีตัวฮิวที่สุดยอดมากๆเป็นตัวแจกฟรีที่คุ้ม หนึ่ง ตัวปั้นได้นะรวมถึงลีอันนะครับลีอันก็เป็นตัวแจกฟรีเริ่มต้นที่คุณต้องปั้นเพื่อทำ quest อยู่แล้ว น้องก็ช่วยแบกได้หลายดันอยู่ตอนช่วงต้นเกมนะครับยังไงคุณก็ต้องปั้นตัวนี้มา มันมีติดไว้ใน ไอ ดี อยู่แล้วเพราะมันตัวแจกฟรีนะครับลีอันอ่ะมาพูดถึง SSR ตัวต่อไปที่มาเลสอยากให้มีสำหรับผมก็ถ้าเอาความรู้สึกผมนะ หลายๆคนก็อาจจะมองไปที่ริโมชาเฟย่าบ้าง คือเฟย่ามีไว้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ทิอากิหรือเอ็กโคได้ที่เป็นตัว SR นะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันทิอากิหรือเอ็กโคมี buff เอ ที เค มีเติมเกจนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ กรณีที่เราไม่มีเฟย่าก็ถือว่าเยี่ยมเลย ส่วน DPS เนี่ยเราใช้ตี้ถิงนะครับภาษาจีนมันเขาอ่านตี้ถิงนะมีเมสเซอาเมสเซอาก็ได้เล่นทุก content นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีบงตีบอสตัวลมาตอนขุมนรกสี่เมสเซอาก็ช่วยแบกผ่านได้เหมือนกัน รวมถึงโลกิโลกิสี่เมสเซอาก็ช่วยได้ รวมถึงเอ่อออโรราเนี่ยช่วงแรกๆเมสเซอาก็ช่วยได้เยอะนะครับ แต่หลังๆโรซ่านี่แบก ดี พี ก็เก่งฟันเนี่ยแรงนะครับ มีไม่สน passive เอ่อไม่สน def ก็คือทะลุ def เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพ skill เต็ม skill สองก็ตีบอสแรงใช้ได้ พูดถึงแต่ละตัวเนี่ยผมอาจจะพูดแบบขั้นบ้านแทรกบ้างลิลลี่จำเป็นต้องมีตัวแรกอยู่แล้ว ตี้ถิงใช้ได้นะตี้ถิงเนี่ยคือผมมองว่าเป็นตัว SR ที่ต้องมีตัว SR ผมให้ลิลลี่ก่อนละกันเกรเนี่ยเขาแจกฟรีคุณปั้นมาได้นะครับ ช่วงแรกเขาก็ช่วยคุณได้เยอะ รวมถึงไดนามีติดใน ไอ ดี ไว้ อันนี้เป็นตัวที่ต้องเปิดกาชานะครับลดเกาะดีมีแปะเปราะบาง ลงได้หลาย content นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวนามาตอนออโรราก็ลงได้เชลก็ลงได้นะมีติดไว้ ไอ ดี ถือว่าสวยงามเกรเนี่ยช่วงแรกปั้นมาเลยครับ ปั้นมาแบบช่วยคุณ buff คีเล่นกับเมสเซอาก็ได้เล่นกับโรซ่าก็ได้ damage เอ โอ อี เล่นกับตี้ถิงก็ได้อยู่ครับประมาณนี้ แล้วก็ถ้าพูดถึงตัวอื่นตัวที่เป็น sustain เนี่ยก็คือวาเลเรียนตัว สามสิบห้า บาท ตัวนี้ช่วยคุณได้เยอะนะครับ เป็นตัว sup ตัวหนึ่งที่ใช้ได้ เพราะเราต้องรอ ลิงโหลอ่ะต้องอินเจ็ดวันเออเราต้องมันจะมี quest เจ็ดวันนะครับที่คุณต้องทำแล้วถึงจะได้ลิงโหลมาแรกๆคุณก็ปั้นวาเลเรียนตัวสามสิบ สามสิบห้าบาทสามสิบบาทไปก่อนนะครับช่วยทีมคุณได้หรือถ้าถ้าแบบมีมีอาร์ก็ปั้นมีอาร์มีอาร์นี่ก็ลงได้หลาย content เหมือนกันส่วนตัวอื่นเนี่ยถ้าให้ผมมองนะครับถ้าพูดถึง เอส เอส อาร์ ใช่ไหมอ่ะบางคนแบบอาจจะไม่มีตัวแบกโดกิโดกิเลยคุณก็อาจจะต้องแบบหาริโมชาก็ได้หรือจะเป็นเซียด้าก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับเซียด้าเนี่ยลงได้หลาย content เซียด้าลงตัวดอมาตอนก็ได้นะครับลอง test แล้วดอมาตอนก็ได้ลงโดกิโดกิก็ได้ออโรราก็ลงได้ครับการลงเชลก็พอได้แต่อาจจะไม่ได้แรงเข้าแบบพวกตีถิงตีถิงมันเวอร์เกินตีบอสกิลเซียด้าก็ลงได้เช่นกันแรงด้วยแบกได้ถึง เอส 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 ได้เหมือนกันคือตอนแรกอ่ะเราก็ต้องรีหาอย่างน้อยอาหารได้สักสามตัวถ้าสามตัวในใจผมลิลลี่ต้องมีอยู่แล้วลิลลี่คือหนึ่งในนั้นส่วนอีกสองตัวเนี่ยอ่ะคุณอาจจะหาเฟย่าไม่ก็กรอสนะครับกรอสเนี่ยเป็นตัวแปะเกาะในระยะยาวที่ดีมากๆมีลดเกาะมี buff hacking ด้วย hacking เนี่ยก็คือทำให้ฝ่ายแบบโดน damage แรงขึ้นแล้วก็ฝ่ายเราโดนอ่า damage จากตัวที่โดนแปะ debuff โดนเบาลงนะครับลดเกาะดีใช้ได้กรอสเนี่ยกับลิลลี่อ่ะเป็นสองตัวที่ต้องมี ใน ไอ ดี เริ่มต้นนะครับในมุมมองผมส่วนอีกตัวหนึ่งก็หา ดี พี เอส มาเลยก็จะเป็นเมสไซอาร์โรซาริโมชาหรือว่าเซียด้าก็ได้ส่วนตี้ถิงอ่ะคุณเปิดกาชาไปวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคุณก็ได้นะตัว เอส อาร์ แต่ เอส เอส อาร์ นี่คือแบบต้องใช้ดวงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสามตัวเริ่มต้นลิลลี่กอสอีกตัวหนึ่งเป็น ดี พี เอส อะไรก็ได้นะครับที่ผมบอกไปก็คือเมสไซอาร์ตี้ถิงเอ่อเซียด้าริโมชาโรซาได้หมดเลยส่วนไม่มีเฟย่าไม่เป็นไรเราเล่นชิอากิหรือเอโคได้อืมบางคนเนี่ยไปปั้นตัว R มาเล่นก็มีนะครับก็คือพี่ไว้เนี่ยมีทอนนะครับเออมีฮิวนิดหน่อยเออฮิวฮิวเดี่ยวนิดหน่อยกับอีกตัวหนึ่งถ้าคุณมีชีวิตคุณจะสบายในโดกิโดกิเหมือนกันก็คือคาซึโยะนะครับคาซึโยะเนี่ยมีลด เอ ที เค อีกฝ่ายเป็น เอล อี นะครับแล้วก็มีหลับด้วยไว้ใช้ได้เลยคนป่วนตัวเนี้ยมีติดใน ไอ ดี ไว้ก็ดีครับรวมถึงมาเวลครับมาเวลเนี่ยเออช่วงแรกอ่ะคนฮิตเยอะเพราะว่าบอสมันยังไม่ปรับอะไรต่างๆที่มันแบบทำให้มาเวลดูเล่นนะเล่นยากตอนนี้ก็แบบก็เล่นยากขึ้นแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ครับเพราะผมก็ใช้มาเวลลงโดกิโดกิคุมนรกสี่ผ่านเอาไปเล่นในทีมดอทที่เป็นแบบว่าตัวละมาตอนก็ได้นะครับด่านเชลอย่างเงี้ยก็มีพี่มาเวลอยู่มาเวลก็ พี พี เก่งครับมีถอยเกตอีกฝ่ายถือว่าใช้ได้เลยเกตอีกฝ่ายแปะ debuff ลด resist อ่าลด speed อีกฝ่ายถือว่าเยี่ยมซาเนียก็หลังๆค่อยปั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าแรกๆเราไม่มีตัวฮิวเลยก็ปั้นซาเนียก็ไม่ผิดครับแต่อีกเจ็ดวันก็ไปใช้ลิงโหลครับลิงโหลนี่คือเป็นตัว sup ที่แบบราวแบบ around the world อยู่นะในมุมผมอ่ะมันเป็นตัว sup ที่ที่แบบแจกฟรีแล้วดีครับ skill หนึ่งก็ฮิวดีนะเนี่ยรีอันแจกฟรีก็ดีครับช่วยเริ่มต้นได้เยอะแต่ถ้าพูดถึงอ่ะรีไอดีเริ่มต้นอ่ะอืมหลายๆตัวก็พวก damage เดี่ยวหลายๆตัวก็ใช้ได้นะครับแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าเอ้ยตัวไหนมันแบก content เราได้เยอะกว่ากันอ่ะคนอาจจะมองแบบไอ้ตัวเนี้ยดีใช่ไหมตัวใหม่โฮเดนใช่ไหมครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะแต่ว่ามันลง พี พี ได้ไหมเทอร์มาตอนได้ออโรราได้แต่โดกิโดกิเห็นไหมครับมันอยู่ที่ tier สี่แต่มันก็ใช้ได้นะมันตัดเกรดได้นะครับลบ debuff ได้ด้วยหลังๆมีติดไว้ก็ไม่เสียหายครับตัว debuff ตัว dispel buff พี วี อี สวยๆ พี พี ก็ได้ด้วยแต่ใจผมเนี่ยถ้าให้ผมเชียร์ส่วนตัวเลยยังไงก็ต้องมีลิลลี่กับกรอสครับแล้วก็หา ดี พี เอส มาส่วนตัว เอส อาร์ เนี่ยตีถิง มาก่อนเลยไดน่านะครับคูเรแจกฟรีอย่างเงี้ยอ่ะคาซึโยะก็ต้องมีมาเวลมีชิอากิอย่างเงี้ยครับแล้วส่วนของวาเลเรียนก็ สามสิบห้า บาท ลงทุนนะ อุดหนุนเกมครับผมเกมมันสนุก รวมถึงหลังๆเนี่ยผมมองว่าคาเคนก็ใช้ได้นะคาเคนกับไวเปอร์แล้วก็โอโปรป่ะถ้าผมอ่านผิดขออภัยแต่ว่าสามตัวนี้ค่อยปั้นทีหลังก็ได้คาชิก็หลังๆผมว่าค่อยปั้นอะถ้าเราแบบเห็นคนปั้นมาแบบสตรง stun อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับบางตัวไม่มีไม่เป็นไรนะครับเทียมัสอ่ะอ่ามีมันก็ช่วยแบกได้หลาย Content แต่ว่าผมมองว่ามันใช้เวลานานเกินไปถ้าเราไป auto นะครับเราหา ดี พี เอส ที่ช่วยแบกจริงๆเลยดีกว่าคุณยกตัวอย่างเช่นออโรราเนี่ยเห็นออโรราตี้ถิงแบกได้นะโรซ่าแบกได้นะครับ ดี พี เอส เซด้าก็พอเล่นได้เมสอาก็พอเล่นได้ ตัว debuff dispel buff สวยๆนะครับก็คือมีเฮนริกเฮนริกมีติดไว้ก็ดีครับแต่ว่ามันตัวธาตุมืดนะ support เนี่ยก็มีลิลลี่อ่ะมีบิโอตินบิโอตินก็ใช้ได้นะครับมีเอ่อชุบมีเพิ่ม crit damage มีลด cooldown อะไรต่างๆนะครับเนี่ยมีลิงโหลอีกแล้วลิงโหลอีกแล้วมีลิลลี่นะครับบางตัวมันก็พอทดแทนกันได้อยู่ครับลูกิลูกิเห็นไหมมีเซด้ามีลิโมชาอ่ะแล้วก็มันมีคาซิโยครอสเฟย่าลิลลี่อ่ะกูเห็นลิลลี่อีกแล้วตัวมาตอนนะครับตัวมาตอนก็จะเป็นทีม DoT ทีม DoT อ่ะค่อนข้างใช้งบเยอะเหมือนกัน เพราะว่าต้องทำตัวเยอะเอ่อโมดูลก็ต้องมีโมดูลเนี่ยคุณต้องหาโมดูลที่เป็น เอ ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วใช้หลายตัวด้วย ผมแนะนำว่าเล่นทีม ดี พี เอส เริ่มต้นไปน่าจะสะดวกกว่านะครับใครที่จะเริ่มเล่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟสี่เซิร์ฟห้าเซิร์ฟหกเซิร์ฟเจ็ดเซิร์ฟแปดอาร์ตี้ถิงก็อยู่หลายที่เหมือนกันนี่มีกรอสเห็นไหมลิลลี่กับเฟย่าอีกแล้วอ่าวาเลเรียนอีกคิวเนี่ยก็มีเคโรสนะครับมีตี้ถิงเมเซอาราหูกรอสอีกแล้วลิลลี่อีกแล้วนะครับจิงโหลอีกแล้วนะครับ พี วี พี ก็อาจจะเป็นพวกเนี่ยจริงๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าบล็อกเน่หรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยตัวนี้เป็นตัว ดี พี เอส ที่แรงนะครับตีไม่สนแบบ passive นะแต่ว่ามันไม่คีมันมี skill สองถ้าผมจะไม่ผิดมันจะไม่คีอะไรสักอย่างเป็น passive ของเขานะแต่ว่ามันเป็น skill เอ โอ อี ที่แรงมากครับใน พี วี พี ใช้ได้ถ้าไม่มีเราก็เล่นเมสไซอาร์เนี่ย พี วี พี ราหูเนี่ยก็ตัวตึงเหมือนกันนะแก๊งตัวตึงทั้งหลายครับนั่นแหละคุณต้องเลือกตัวละครนะครับคือถามว่าลิลลี่บวกมิโอเนี่ยอ่ะมันคุ้มไหมหลายคนก็อาจจะมองว่าคุ้มค่าอะไรเงี้ยแต่เชื่อผมครับวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งนะคุณจะคิดถึงกรอสคุณจะคิดถึงเซดาโรซาหรือลิโมชาหรือเมไซอานะครับวันหนึ่งคุณจะคิดถึงตัวละครนี้เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าลิลลี่บวกกรอสเริ่มต้นก่อนก็ได้แต่มิโออ่ะเราเล่นเอ่อคาเคนไปก่อนไม่ก็เล่นมาเวลไปก่อนก็ได้เล่นเท่าที่มีไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหนึ่งเราอาจจะได้มิโอมาเพราะฉะนั้นลิลลี่เริ่มต้นอ่ะผมก็แนะนำว่าลิลลี่อ่ะบวกกรอสอ่ะหามานะครับหรือจะลิลลี่บวกเฟย่าก็ได้แล้วก็เล่นเกไปก่อนแล้วก็หา ดี พี เอส มาสัก เอ อี สักตัวหนึ่งเมไซอาโรซาเซด้าหรือจะเป็นลิโมชาหามาแล้วก็ตี้ถิงแต่ตี้ถิงผมมองว่าก็อยากให้มีติดไว้ใน ไอ ดี นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดน nerf เร็วๆนี้นะครับมันเขาบอกว่าอีกตั้งสามเดือนอะหลังจบ season R ที่เป็น อาร์ ที เอ นะครับ Real Time Arena เขาถึงจะเริ่ม balance character แล้วคือแบบ balance แบบปรับ nerf ปรับ buff ตัวละครเนี่ยตัวละครบางตัวเก่งเกินไปอาจจะ nerf บางตัวที่แบบประสิทธิภาพอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นก็อาจจะ buff ขึ้นมาให้มันดูเก่งขึ้นก็ได้ แล้วก็เรื่องการบริหารทรัพยากรเริ่มต้นน่ะถ้าใครมีงบก็ซื้อพลังงานให้มัน max ทุกวันเลยครับเมื่อคุณเล่นเซิร์ฟสี่ใช่ไหมเล่นเซิร์ฟสี่อ่ะกดพลังไปเลยลงลงลงด่านฟาร์มไปก่อนช่วงแรกก็หาโมดูลหา shell มานะครับมาใส่ใน ไอ ดี คุณจะได้ผ่านด่านได้ง่ายๆดัน อี เอ็กซ์ พี อ่ะเอ่อถ้ามันมี quest ให้ฟาร์มก็ฟาร์มไปก่อนถ้าไม่มี quest ให้ฟาร์มถ้าไม่มี quest ให้ฟาร์มเราก็ไปฟาร์ม shell ฟาร์มโมดูลอ่าฟาร์ม skill ที่อัพ skill ก็จำเป็นมากๆนะครับฟาร์มไว้เออช่วยช่วยปั้นตัวละครขึ้นมาคือ shell เนี่ยต่อให้คนจะบอกว่าเกลือขนาดไหนมันใช้เยอะนะครับยังไงก็ได้ใช้ shell แต่ละตัวเนี่ยมีความจำเป็นมากๆยกตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะผมพูดถึง shell ใช่ไหมหลังๆเนี่ยไอ Artisan เนี่ยครับมันใช้ดีนะสร้างโล่ให้กับเพื่อน Black Flag ก็ใช้ได้ช่วงเริ่มต้นเกมหลังๆคนก็เริ่มใช้ Codex เหมือนกันนะกับคราวอย่างเงี้ยผมก็เห็นแวบๆอยู่คราวดิเขาไม่ใช่คราวไดมอนด์อย่างเงี้ยครับอืมกระไบอย่างเงี้ยแม่มดคือแรกๆอะฟาร์ม shell ให้เราแบบว่าสามารถที่จะไปต่อได้แต่แบบอาจจะไม่ต้องตีบวกถึงสี่สิบก็ได้แต่ตีบวกสามสิบมันก็พอเล่นได้แล้วรวมถึงตีโมดูลอะครับอ่าพวกโมดูลต่างๆเนี่ยโมดูลต่างๆที่เราหามาช่วงแรกอะผมก็แนะนำว่าเฮ้ยเราตีสักเก้าก่อนก็ได้ไม่ต้องไปตีสิบสองนะสิบสอง สิบห้าอะไรเงี้ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะช่วงแบบเริ่มเล่นวันแรกสองวันแรกอาทิตย์แรกนะครับตีแบบตีสักเก้าไปก่อนถ้าคุณจะดันด่านขึ้นไปอีกอ่ะคุณค่อยตีขึ้นไปหน่อยหนึ่งมันใช้เงินเยอะแล้วตีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ op ที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะมันคล้ายๆ Summoner War ครับเออ shell ก็ต้องใช้ดวงทุกอย่างมันใช้ดวงหมดเลยครับเปิดกาชายังใช้ดวงเลยฟาร์ม shell กว่าจะฟาร์มได้สิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็น fury หรือโมเมนตัมอย่างเงี้ยมันใช้ของใช้ดวงอ่าตัวละครคุณก็ต้องปั้นมาแล้วยิ่งแบบหอคอยรอบนี้ตี้ถิงเนี่ยคือแบกนะไม่ว่าจะเป็นชั้นสี่สิบสองเนี่ยตี้ถิงก็ช่วยแบกจานต่างๆก็ตี้ถิงตี้ถิงพวกนี้มันตี้ถิง around the world แล้วปืนมืดคนอาจจะสนอันนี้มันเป็นปืนมืดสองเหมือนกันอาจจะเรียก sniper ก็ได้อันเนี้ย sniper มืดส่วนอันนี้อาจจะเรียกว่าปืนมืดเฉยๆนะ <laughs> เดี๋ยวสับสนแต่บางทีผมว่าจะเรียกตี้ถิงอ่าเรียกเฮนริกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองปรับใช้ดูแต่ทีม DoT อ่ะคุณอยากสมมติคุณอยากจะเล่นทีม DoT ทีม DoT มีตัวอะไรบ้างมีซาเนียมีแฟงกัสมีลิลลี่ทีม DoT นะอืมถือว่าใช้ได้นะครับแล้วทีม ดี พี เอส ตอนนี้ก็ผมก็แอบชอบตี้ถิงนะตี้ถิงแล้วก็หาตัวลดเกาะมาหาตัว buff เอ ที เค ให้เขาอย่างเช่นเฟย่าถ้ายืนไม่ไหวก็หาฮิวมาเพิ่มอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นหลิงโหลฟรีเจ็ดวันหรือไม่มีหลิงโหลช่วงแรกก็ปั้นวาเลเรียนมาก่อนหรือปั้นซาเนียก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีเฟย่าก็ปั้นชิอากิมาที่ผมบอกไปทีม DoT อ่ะมันใช้ทรัพยากรเยอะเริ่มต้นผมก็ไม่อยากให้เล่นทีม DoT ขนาดนั้นแต่ถ้าคุณมีงบแล้วสักสักประมาณกลางเกมจะใช้ทีม DoT ก็ใช้ได้ครับทำขึ้นมาแต่ concept ของผมมาประมาณนี้นะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในส่วนของการอธิบายผู้เล่นเริ่มต้นควรจะหาตัวไหนแต่ถ้าคุณอวยตัวไหนเป็นพิเศษก็หาได้เลยครับตัวอวยไม่ติดแต่ถ้าคุณอยากจะ challenge กับเกมสนุกไปกับเกม enjoy ไปกับเกมมีตัวละครที่ช่วยผ่านด่านได้ดีๆก็ตามที่ผมแนะนำไปเลยได้หมด หวังว่าคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่ หาตัวอะไรดีในช่วงเริ่มต้นนะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS Channel ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ได้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย